คำทำนาย เมื่อครั้งธุดงค์เขมร ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่ประชาชนไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่คนแก่ให้ความสำคัญกับพุทธศาสนา ปั่นเจริญธรรมบนหลังอานไปประเทศเขมร เด็กน้อยบวชเณรสามเณรเคร่งมาก เคร่งจริงๆ ไปเห็นแล้วทึ่งมาก มีได้ไปเจอมัคคุเทศก์ที่เป็นพระ ท่านเป็นพระ ได้เล่าคำทำนายไว้ว่าพญานาคตนนี้จะบำเพ็ญเพียร ต้องบำเพ็ญเพียร ไม่ใช่จะบำเพ็ญเพียร ต้องบำเพ็ญเพียร ภาวนา รักษาศีลอย่างเคร่งครัด ปิดวาจา ปิดวาจา เพราะว่าวิบากกรรมเยอะ เป็นอะไรที่น่ากลัว มันคือจุดแตก คาบเกี่ยวระหว่างธรรมกับอธรรม ธรรมกับอธรรม ศิลปะ ชมพู่ มองให้เห็นเป็นธรรมชาติ ช้างสามเศียร ก็เป็นแค่ไม้นะ แต่ทุกอย่างยืนยันด้วยหลักฐาน ไม้เห็นไหม ใครจะจัดแต่งได้นะ เวลานั่ง ขอนไม้เนี่ย ยายที่ทำสวน มีประวัตินะ ประวัติเล่า ยายที่ทำสวนด้วยกัน ยังไม่เชื่อเลย เราก็ไม่เชื่อ ก็ดูกันไปนะ ทุกอย่าง มังกรตัวใหม่ พญานาคตนใหม่ที่สร้างนะ จะเป็นเหมือนหมาหัวเราะ หมายิ้มปากอะ อ้า ไปสังเกตกันดูนะ เจอที่ไหนเนาะ มีนะ ปิด ไม่ยอมพูดความจริง ดังคำทำนายนะ ความจริง ต้องพูดทุกครั้ง เหมือนเดิมทุกครั้ง เสียงร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือ ผู้ใหญ่ทำ ทำไมถึงไม่ช่วย ทำหนูทำไม เติมน้ำให้หนูหน่อย เติมน้ำให้หนูหน่อย หนูจะได้โต หนูจะได้โต ศิลปะ ศิลปะ สัจธรรมชีวิต ต้นไม้ พลังงานแสงอาทิตย์ ต้นไม้ต้องการแสงอาทิตย์ แสงแดด คนก็ต้องการ ไม้เอาไว้นวด ในสวน นวดคน อันนี้คนเดินไม่ได้ค่ะ เดินได้ไปแล้วนะ ใช้ให้เขาไว้ค้ำยันเดินในสวน ย่ำดิน ย่ำดิน จับง่าย จับตรงนี้ก็เดิน กุศโลบาย ใครจะรู้ว่าคำทำนายเป็นจริง เป็นท่อนๆ ตอนๆ 5 ปีธุดงค์เขมร วิสัชนา ตอบคำถามได้ วิสัชนา ยืนยัน มาผ่อนกรรมกันเถอะสูเจ้า นรกสวรรค์ ทำปัจจุบันให้ดี ทุกอย่างมีที่มาที่ไปเสมอ